จากนั้นเราก็ต้องไปที่ไฟล์ที่มันมีโค้ดก็คือไฟล์นี้ insert underscore mysql สิ่งที่เราจะก่อกัน ก็จะมี first name เดี๋ยวผมเป็นว่า full name แล้วกันนะครับ full name นี้ก็เป็น tel ว่าเบอร์โทรศัพท์ นี้เป็นอีเมล ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอ่อ username อันนี้ก็จะกลายเป็น password อันนี้ก็กลายเป็น confirm password แบบนี้นะครับ ผมจะใส่ตรงนี้ปุ๊บ username ผมให้เป็นตัวแปร u จำกัดเอาความอันนี้คือความยาวสัก สามสิบ แต่ตัวอักษรสูงสุดผมให้แค่ สามสิบสอง ตัวอักษร ต่อมาก็คือตัว password password ผมให้เป็นตัว พี หนึ่ง แล้วกัน อันนี้ผมก็ให้สูงสุด สามสิบสอง ตัวอักษรเหมือนกัน แต่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น password นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น พี สอง ถูกต้อง อันนี้เป็น password ถูกต้อง full name full name ผมจะให้เป็นเออเป็น name แล้วกัน โดยตรง name ตรงนี้ ผมจะให้มีความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ แต่ว่าพิมพ์ข้อความได้สูงสุด หนึ่งร้อย ตัวอักษร หนึ่งร้อย ตัวอักษรมาจากอะไร มาจากตัวนี้นี่เอง นี่ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อย ตัวอักษร เห็นจำสามสิบสองเมื่อกี้ได้ไหมครับ นี่ครับที่ผมกำหนด อันต่อไปเป็น สิบห้า กับ เจ็ดสิบ สามสิบสอง ก็คือตรงนี้นี่เอง นี่เห็นไหมครับ นี่ว่าทำไมห้ามเกินสามสิบสอง ตัวอักษร อันนี้ก็คือเป็นตรงข้างบนนี้คือความกว้างนะครับกำหนดไว้เท่าไหร่ก็ได้ เอา สิบห้า กับ สิบห้า แล้วกันครับ ค่อยไม่งง นี่เบอร์โทรศัพท์ อันนี้ก็คือชื่อของตัวแปรนะครับ ที่เราจะส่ง ต่อมาก็คือเป็น email address จำได้ไหมครับว่าอีเมลเราให้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ก็จะใส่ข้อมูลว่าเป็น submit มันมี submit แล้วก็มี reset นี่จะมีอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการแก้ไขตรงนี้ออก ในตรงแรกผมจะทำการเช็คก่อนว่า if ถ้าหากตัวแปร พี หนึ่ง ไม่เท่ากับตัวแปร พี สอง พี หนึ่ง พี สอง คืออะไรครับ ก็คือในส่วนของ username แล้วก็ password เช็คว่าตรงกันไหม หากไม่ตรงกัน หรือว่าเห็นไหมครับ if ถ้าหากตัวแปรหนึ่งไม่เท่ากับตัวแปรที่สอง ก็ให้แสดงข้อความว่าเอ่อ password not match Password not match แล้วผมก็จะเป็นคำว่า exit ก็คือให้หยุดการทำงานเพียงแค่ตรงนี้ จะไม่ไปที่บรรทัดที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึง สิบห้า จะไม่ไปตรงนั้นนะครับ แล้วผมก็จะมีทำลิงก์มาด้วย echo ทำลิงก์แล้วก็พิมพ์ข้อความว่า back อันนี้ก็คือเป็นลิงก์กลับคืนนะครับ ลิงก์กลับคืน href ถ้าเราต้องการที่จะใส่เครื่องหมาย double quote เราก็ต้องมีเครื่องหมาย backslash ไว้ข้างหน้าด้วยทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น JavaScript เอ่อ history back ไม่รู้ว่าผมจำถูกไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้รู้กัน ผมไม่ได้พิมพ์นานมากแล้ว นี่ก็คือจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วย เดี๋ยวงั้นเราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้ไฟล์ชื่อว่า insert form form ไม่ใช่ form ไม่ใช่ form ไม่เป็นตัว G password เป็น G สามตัว อันนี้เป็นหนึ่งตัวเดียว พอกด submit ปุ๊บ duplicate นาแสดงว่าตรงนี้ผ่าน อ๋อ ที่ผ่านเพราะว่าเมื่อกี้เรามาแบบแบบโพสใช่ไหมครับ เราใส่ผิด เราต้องใส่แบบนี้ นี่ครับ เราเราต้องใส่แบบนี้โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น G อันนี้เป็นช่องเดียวนี่ปุ๊บ กดเห็นไหมครับ password not match มันไม่ตรงกัน กด back กลับคืน โอเค ได้ ทีนี้เนี่ยอันนี้ก็คือตรวจเช็คไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีการเช็คอีกว่า password นี้คือห้ามว่าง password นี้คือห้ามว่างคืออะไรก็คือ if ถ้าหากตัวแปร u ไม่เท่ากับ เท่ากับว่าง เท่ากับว่าง ก็ให้ทำการเอาแบบนี้เหมือนเดิม echo ว่า invalid username นี่ ถ้าถ้าหากไม่พิมพ์ pass หากไม่พิมพ์ username นะครับ เห็นไหมครับ ผมกด enter เห็นไหมครับ ไม่ไม่ขึ้น นี้ และกรณีที่เราถ้าหากเราพิมพ์ข้อความใส่ถูกหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรา เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตัว value นะครับ ตัวนี้ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อของ table ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ครับ เปลี่ยนได้เฉพาะตัวข้างล่าง ทีนี้เราก็จะมาใส่ วิธีการ concat จำได้ไหมครับ อันนี้อย่างงงกันนะครับ วิธีการ concat เพราะว่า มันจะเป็นการผสมกันระหว่าง string กับ ตัวแปรนะครับ ถ้าเราต้องการผสมกันระหว่างตัว string กับเอ่อตัวแปรกับ string เราก็ต้องใส่ ลบตัวนี้ออกใส่เครื่องหมาย double quote แล้วก็ใส่จุดจุดสองจุดคอมมานี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงนี้ต้องใส่แบบนี้นะครับ ค่อยถูกต้อง เห็นไหมครับ ตรงนี้มี single quote หนึ่ง double quote หนึ่ง ถ้าเราจะไปใส่ในส่วนของ password เราก็ใส่แบบนี้เหมือนกัน แต่เราจะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็น พี หนึ่ง เพราะ password เป็น พี หนึ่ง ส่วนตัวนี้ ก็เป็น name ส่วนตัวนี้ ก็เป็น tel ส่วนตรงนี้ ก็เป็น อีเมล ส่วนตัวนี้ ตัวนี้คือเราจะให้ ระบบนับเวลาให้โดยอัตโนมัตินะครับ นั่นก็คือคำสั่งเดี๋ยวผมก็ต้องมีการ concat อยู่เหมือนกัน เป็น date จำได้ไหมครับว่าใส่อะไร y month date ต้องใส่แบบนี้นะครับ ทีนี้ เรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหม ปัญหาผมคือผมผมต้องนั่งคิดชื่ออีกแล้วว่าชื่ออะไรดี เอาเป็น แน็กแล้วกัน โอเค ชื่อนางสาวผม password เจ็ดแปดเก้า confirm password เจ็ดแปดเก้า full name ผุสรา ชัยหันขวา เบอร์โทรศูนย์อันนี้มั่วนะครับ เอฟ ยู บี เสร็จแล้วกด submit ปึ้ม insert complete ชีวิตน่าจะเริ่มมีความสุขแล้ว ลองกดนี้ดู เห็นไหมครับ จะมีตัวนี้ จะมีข้อมูลมาแสดงว่าเราถูกต้อง อันนี้ register date จำได้ไหมครับ วันที่ปัจจุบันก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ ที่เครื่องของผม ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือจะถ้าหากเราต้องการที่จะให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยน้อยไปหามาก แล้วกดที่ตัวนี้ครับ กดไปกดมาครับ แต่มันก็ เห็นไหมเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเรียงจากน้อยไปหามาก มากมาหาน้อยเห็นไหมครับ คือถ้าต้องการเรียงจาก ในส่วนของ field ไหนก็ให้คลิกที่ field นั้นเลยครับ จะมีการเรียงจากน้อยมาหามากให้ครับ คลิกที่อันเดิมครับ กดปุ่มเดิม กดซ้ำๆนะครับ สำหรับการ insert ข้อมูลผมคาดว่า น่าจะหมดแล้วอันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการ select หรือว่าการแสดงผลกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ